ข้อ 103 ครั้นทรงแสดงราชสมบัติในเทพดาและมนุษย์ อันจะพึงได้ด้วยบุญญานุภาพด้วยคาถานี้ดังพรรณนามาฉะนี้แล้ว บัดนี้เมื่อจะทรงรวบรวมสมบัติที่ตรัสไว้ด้วยสองคาถาแต่โดยย่อ แสดงสมบัติคือพระนิพพานจึงตรัสคาถาที่สาม พึงทราบวินิจฉัยในคาถาที่สามนั้น สมบัตินี้ของมนุษย์ทั้งหลาย เหตุนั้นชื่อว่ามานุสี มานุสีนั่นแหละชื่อว่ามานุสิกา ความถึงพร้อมชื่อว่าสมบัติ ทวยเทพและมนุษย์ย่อมยินดีด้วยสมบัตินั่น ที่เกิดขึ้นภายในก็ตาม ที่เป็นอุปกรณ์ในภายนอกก็ตาม เหตุนั้นสมบัตินั้นชื่อว่ารติ วงเล็บ เป็นเครื่องยินดีแห่งทวยเทพและมนุษย์ ได้แก่ความสุขและสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความสุข พระนิพพานนั่นแลชื่อว่านิพพานสมบัติ ผลเป็นต้นว่าสมบัติของมนุษย์ที่ตรัสไว้โดยเจาะจงชื่อว่าผลทั้งปวง